谁叫我爱，谁让我爱，你就
成双对。
เอ๊ะ ทำไมคนขับรถแทนยังไม่มาอีกคนขับรถคน <laughs> ขึ้นรถซิ
ไปกับฉันแล้วจะไม่เกิดเรื่อง
<laughs> ทำไมฉันต้องไปกับนายด้วย
ถ้ามัวพูดมากฉันอาจแกเละแน่
อืม <laughs> ตรงนี้ปลอดภัยเมื่อกี้คุณเป็นคนเลี้ยงเหล้าแล้วส่วนนี่ ผมจัดการเองอ๋อ <laughs> กูใครกันวะฮะ เฮ้ย
เฮ้ยสภาพ
เออ
คู่ใครเหรอ คู่ใครเหรอ นี่นะ แถมให้ นี่ นี่ อ้อโอ้ย โอ้โห อยู่ไม่ได้แล้วมันหนักเหลือเกิน
โอ้ยโอ้ย
คุณไม่เป็นไรนะ
ถ้าเมื่อกี้คุณรีบออกโรงผมคงไม่โดนขนาดนี้
คุณสู้ไม่ได้ยังมาทำเก่งอีก
ก็ผมเป็นผู้ชายต้องปกป้องคุณสิ
แต่ก็ถือว่าคุณมีผลงานแล้วอย่างน้อยก็อดทนรอฉันถอดส้นสูงได้
เย็นเหยียน คราวหลังคุณ อย่าสู้กับคนอื่นอีกเลย
ทำไมล่ะ
คุณแตะเนื้อต้องตัวผู้ชายคนอื่นผมหึงอะสิ
ต่อยตีก็ไม่ได้เหรอ
อืม คุณรับปากผมเถอะอย่าตีคนอื่นเลย ถ้าอยากตีแล้วก็ มาตีผมเถอะ
สีเฉิงหราน
หืม
你是我天空中的雾霾。
谁叫我爱，谁让我爱，你这无赖，我却想依赖。谁叫我爱，谁让我爱，不明不白，不想放开，放开，放开。
โปรเจกต์รีสอร์ทก็เป็นการสิ้นสุดชั่วคราว ช่วงที่ผ่านมาทุกคนเหนื่อยกันมาก พรุ่งนี้บริษัทจัดทริป outing พาทุกคนไปเที่ยวกันสองวัน
อุ้ย
Yes
ขอบคุณค่ะเจ้านาย
ครับเจ้านาย
ยอด
ส่วนรายละเอียดทุกคนกำหนดกันเองเลยนะ
ได้ครับ ขอบคุณครับเจ้านาย
โอ้พระเจ้าเมื่อกี้เจ้านายยิ้มด้วยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเขามีความรักแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย เจเจ คือว่าลิปสติกเลอะออกมานอกปากแล้ว
อุ๊ยตายแล้ว
รีบส่องกระจกดูเร็ว
ไหนอ่ะ
เจียงเสี่ยวหนิง
พี่ม่านหลิน
ครั้งนี้เธอคงไปด้วยไม่ได้นะเธอยังทำงานของเธอไม่เสร็จ
งานอะไรคะ
รายละเอียดโปรเจกต์พิพิธภัณฑ์ศิลปะก่อนหน้านั้นยังมีรายงานโปรเจกต์ที่เธอรับไปทำต่อก็ต้องรีบใช้เหมือนกัน
ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ อ้าว
เสี่ยวหนิง
คะ
แค่ทำงานให้เสร็จ ก็ไปออกทริปก็ได้ไม่ใช่เหรอ
แบบนี้ได้ไหมคะ
หวังข่ายฉันบอกไม่ได้นายบอกได้ตกลงจะหาเรื่องฉันหรือให้ท้ายเจียงเสี่ยวหนิงกันแน่
เจียงเสี่ยวหนิง
คะ
จะทำได้ไหม
ฉันทำได้ค่ะ
เชอะ
ขอบคุณค่ะพี่ข่าย
ไม่เป็นไรเรื่องเล็กน้อย พี่แค่ทนเห็นนิสัยบ้าอำนาจของเขาไม่ได้
เป็นหน้าที่ของฉันทั้งนั้นไม่เป็นไรค่ะ
ได้ตั้งใจทำงานนะ
พี่ซุย มีอะไรต้องคุยกันต่อหน้าเหรอ พี่เพิ่งกลับมาก็น่าจะกลับไปพักผ่อนนะคะ
พี่ไปทำงานกลับมาพกของฝากติดมือมาด้วย
ขอบคุณค่ะพี่ซุย
จริงด้วย ยังมีนี่อีก
นี่อะไรเหรอคะ
ของขวัญเล็กๆน้อยๆ
ของฝากฉันรับได้ แต่อันนี้รับไว้ไม่ได้ค่ะ
เสี่ยวหนิงถ้าเธอปฏิเสธพี่โกรธแล้วนะ
พี่ให้ของขวัญฉันก็โกรธแล้ว
ไม่ต้องห่วงของไม่แพงไม่ได้มีราคาค่างวดผมไปส่งคุณดีไหมเด็กๆแล้วนะมาพี่ส่งให้เธอ
เธอไม่เชื่อฟังสักตอน
เรียบร้อย สวยมากเลย
ขอบคุณค่ะพี่ซุย
เออ
ฉันขอขึ้นไปหยิบของหน่อยนายกลับก่อนเถอะ
ฮะ
สวยไหมคะ
สวย สวยดีนะ <laughs>
<laughs>
เธอหลับหรือยัง
ยังไม่หลับค่ะกำลังคิดว่าพรุ่งนี้จะเตรียมอะไรให้คุณทานดีกลัวอาหารทางนั้นไม่ถูกปากคุณ ฮัลโหลค่ะเจ้านาย
ฉันเรื่องมากขนาดนั้นเลยเหรอ
เจ้านายไม่เรื่องมากค่ะฉันเรื่องมากเองในฐานะผู้ช่วยก็ต้องทำให้เจ้านายชอบฉันนะสิคะ
ตอนนี้ฉันก็ชอบเธอมากแล้ว